ใจ
เอาช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย
นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้ จะรักหมดทั้งใจที่มี ให้มันกลาดึง อยู่ในใจเพื่อไปถึงวันลาจาก
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากๆเลยครับขอเสียงปรบมือให้แฟนคลับของน้องหน่อยครับพวกเรา
ขอบคุณมาก
สิบนิ้วพนม
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนมากที่อยู่เป่าเค้กกันในวันนี้นะคะ
ครับผม
ก็ ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับพวกเราตลอดไปนะคะทีมงานสองเทพบุตรสุดที่รักนะคะเพิ่งจะเริ่มนะคะ ก็อาจจะมีผิดพลาดไปบ้าง อาจจะมี บางวันที่ไม่ดีบ้างก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะแต่พวกเราก็ จะทำให้ดีที่สุดเป็นครอบครัวที่อบอุ่นที่สุดตอนนี้มีความสุขแล้วค่ะมีความสุขมากๆแล้วนะคะขอบคุณทุกคนมาก
ผลงานให้ดีที่สุด happy happy happy
ขอบคุณเสียงปรบมือที่ว่าให้กับรุ้งจรัสนะครับบุตรจอมรุ้ง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแฟนคลับที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับขอบคุณพี่ๆที่แพร่ภาพสดด้วยนะครับ
ขอบคุณแฟนคลับที่อยู่ทางบ้านด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ